คริสต์มาสคือการเฉลิมฉลองการเสด็จมาของพระเยซู พระองค์เสด็จมาเพื่อทำให้ธรรมบัญญัติสมบูรณ์ตามพระประสงค์ของพระเจ้า พระองค์ไม่ได้มาล้มเลิกธรรมบัญญัติเดิม แต่ทรงมาเพื่อทำให้ธรรมบัญญัตินั้นสมบูรณ์ในพระองค์เอง มี 5 ด้านที่สำคัญที่เราควรทำความเข้าใจ พระเยซูทรงเชื่อฟังธรรมบัญญัติแทนพวกเราทุกคน พระองค์ทรงเชื่อฟังทุกข้อตามที่ได้กล่าวไว้ในโรม การเชื่อฟังของพระองค์จึงนับเป็นการเชื่อฟังของเราด้วยนี่คือหัวใจสำคัญของความชอบธรรมโดยความเชื่อ พระเยซูทรงถูกลงโทษแทนพวกเรา พระองค์ทรงรับโทษทัณฑ์แทนมนุษย์ทุกคน เพื่อเราจะไม่ต้องรับโทษซ้ำอีก พระองค์ได้ทรงจ่ายหนี้ครบแล้ว บนไม้กางเขนอันศักดิ์สิทธิ์ ธรรมบัญญัติเป็นเพียงเงาที่สะท้อนความจริงแต่พระเยซูคริสต์คือของจริงฮีบรูได้กล่าวว่าธรรมบัญญัติเป็นเพียงเงา พระเยซูคือเป้าหมายที่แท้จริงที่เราต้องมุ่งไปเหมือนกับการนั่งแท็กซี่เพื่อเดินทางไปถึงจุดหมาย เมื่อเราได้มาถึงของจริงแล้ว ในพระคริสต์เราก็ไม่จำเป็นต้องยึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆอีกต่อไป พระองค์ทรงประทานธรรมบัญญัติใหม่ ในพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่คือการเริ่มต้นของพันธสัญญาใหม่ ตามที่เยเรมีย์ได้กล่าวไว้ พระองค์ตรัสว่าเราจะเขียนธรรมบัญญัติของเราไว้ในใจของเขาตอนนี้เราดำเนินชีวิตในพระวิญญาณ พระเยซูทรงสอนความหมายที่แท้จริงของธรรมบัญญัติ พระองค์ทรงเปิดเผยว่าจุดประสงค์ของกฎนั้น ไม่ใช่แค่เรื่องพฤติกรรมภายนอก เพื่อให้เรารู้ว่าเราไม่สามารถทำได้ด้วยตนเอง และต้องพึ่งพาพระองค์ผู้ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอด เมื่อเราฉลองเทศกาลคริสต์มาส เรากำลังระลึกถึงพระเยซูผู้เสด็จมาบังเกิด เพื่อยกเราขึ้นสู่ชีวิตใหม่ที่เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้เราฉลองคริสต์มาสในปีนี้ โดยการเฉลิมฉลองชีวิตที่พระองค์ประทาน ให้ดำเนินชีวิตในพระคุณและความรักของพระวิญญาณ